ผมมีอะไรจะบอกคุณด้วยนะ
มีอะไรเหรอคะ
คุณไม่เหมาะกับความรักของผม ออกจากชีวิตของผมไปซะ อัน พี่ลืมกระเป๋าตังค์ไว้บนรถ ไปเอาให้พี่หน่อยนะ
ได้พี่ เดี๋ยวรอหนูแป๊บนึงนะ
อ่ะ นี่กุญแจรถ เดี๋ยวพี่ไปรอที่ร้านนะ
อ้าวพี่หลง ไม่เจอกันตั้งนาน เป็นไงบ้างคะ สบายดีไหม
พี่สบายดี ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะ น้องพาเมล่ากลับมาเมื่อไหร่เนี่ย
อ๋อ กลับมาได้สักพักแล้วค่ะ
อ๋อ แล้วกลับมาคราวนี้กะว่าจะอยู่สักกี่วันล่ะ
กลับมาคราวนี้กะว่าจะอยู่ยาวเลยค่ะ
อ๋อ
เพราะหนูอยากมาคืนดีกับพี่
คืนดีงั้นเหรอ พี่ว่าน้องไม่ทันแล้วแหละ ตอนเนี้ยพี่แต่งงานแล้ว
แต่งงานแล้ว ไหนพี่บอกว่าหนูเป็นผู้หญิงคนเดียวที่พี่จะรักไปตลอดชีวิตไง
จะว่าไป นั่นมันก็เป็นอดีต เมื่อก่อนอ่ะอาจจะใช่ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เพราะพี่มีเมียแล้ว
อ๋อ เมียพี่คนเมื่อกี้เหรอ <laughs> ฉันนึกไม่ถึงเลยนะ ว่าพี่จะเอาคนธรรมดาแบบนั้นมาเป็นเมีย สวยก็ไม่สวย อวบก็อวบ ฉันไม่รู้เลยว่าพี่ชอบไปได้ไง
คนธรรมดา แต่เขาเป็นคนธรรมดาที่มีเสน่ห์และก็จริงใจ ไม่ใช่คิดแต่เรื่องเงินเหมือนคุณ เมื่อก่อน คุณทิ้งผมไป คุณจำได้ไหม ผมวิ่งตามคุณแล้วก็ขอโอกาสจากคุณ แต่คุณไม่สนใจ แถมคุณยังบอกกับผมว่า ถ้าผมไม่มีเงิน ผมก็ไม่มีสิทธิ์รักคุณ ที่คุณพูดมันก็ถูก ที่ผมมีทุกวันนี้ได้ ผมต้องขอบคุณคุณอีกทีนะ
พี่หลง ตอนนั้นที่ฉันเลือกเขา ฉันรู้ว่าพี่ก็เสียใจ แต่พี่ก็รักฉันไม่ใช่หรอ ตอนนี้ฉันก็กลับมาแล้วไง พี่หลง เลิกกับเมียพี่แล้วมาคบกับฉันนะนั่นนั่นนั่น
หยุดเดี๋ยวนี้นะน้องพาเมล่า ถ้าเมียพี่เห็นเมียพี่จะเข้าใจผิด
พี่หลง หนูเอากระเป๋าตังค์มาให้แล้วค่ะ
ขอบคุณนะ
แล้วผู้หญิงคนนี้คือใครเหรอคะ
คนนี้เหรอ เขาเป็นคนที่สมองมีแต่เรื่องเงินเงินทองทอง ไม่ต้องสนใจหรอก ไปเถอะที่รัก
เดี๋ยว นี่แกคิดว่าแกเหมาะสมกับพี่หลงมันเหรอ <laughs> ไม่ส่องกระจกดูสารรูปตัวเองเลยนะ สวยก็ไม่สวย และดูเหนียงสิอย่างกับหมูสามชั้น ฉันจะบอกอะไรให้แกรู้ไว้นะ รีบออกไปจากชีวิตพี่หลงซะ ไม่งั้น
หยุดเดี๋ยวนี้นะ อันเขาเป็นเมียพี่ เธอไม่มีสิทธิ์ทำร้ายอันเขา
ทำไม ฉันเทียบกับมันไม่ได้ตรงไหน
ฮะ เทียบไม่ได้สักอย่าง อันเขายอมลำบากกับผม ยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อผม และที่สำคัญที่สุด เขาทำให้ครอบครัวเรามีความสุขได้คุณทำได้หรือเปล่า ในสายตาคุณมีแต่เรื่องเงินเงินทองทอง อัน ขอบคุณมากนะ ที่ยอมทนลำบากกับผมมาตลอด คุณทำให้ผมรู้ว่า ในโลกใบนี้ยังมีคนที่จริงใจ แล้วก็เป็นห่วงผม อัน อัน แต่งงานกับผมนะ
พี่หลง แต่ตอนนี้ฉันมีเงินแล้วนะ ฉันสามารถ support ธุรกิจของพี่ได้นะ
เงินงั้นเหรอ ผมจะบอกอะไรให้คุณรู้ไว้นะ เงินไม่สามารถซื้อความรักจากผมได้ และยิ่งไปกว่านั้น ความรักของผมกับอัน มันตีเป็นราคาไม่ได้ อ๋อผมจะบอกอะไรให้คุณ วันที่ผมคุกเข่าขออันแต่งงาน อันก็เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ผมจะรักและดูแลไปตลอดชีวิต ไปเราไปกันเถอะที่รัก อ๋อเดี๋ยวก่อน ผมมีอะไรจะบอกคุณด้วยนะ
มีอะไรเหรอคะ
คุณไม่เหมาะกับความรักของผม ออกจากชีวิตของผมไปซะ